มีใครเคยสงสัยไหมครับว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจดจำข้อมูลได้ยังไง คืออย่างนี้ฮะ คือสมมุติเวลาเราจดจำอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็จดไว้ในกระดาษถูกไหมเราก็มานั่งอ่านว่าเราจดอะไรไว้ถูกไหมครับ แต่คอมพิวเตอร์เนี่ยมันยังไงนะ มันไปจดตรงไหน จดแบบไหน จดอะไรยังไง แล้วมันอ่านยังไงนะครับ ไม่รู้มีใครอยากรู้ไหม แต่เดี๋ยววันนี้มาแพร่มให้ฟังครับ เอาแบบง่ายๆนะฮะ คือต้องบอกกันว่าสิ่งที่จะพูดต่อไปสิ่งที่จะแพร่มต่อไปนี้เนี่ย คือเราพูดถึง Hard Disk สมัยก่อนนะครับ ก็ไม่ได้สมัยก่อนหรอก ผมเชื่อว่าแทบจะทุกคนก็ยังใช้อยู่นะครับ คือ Hard Disk หน้าตาแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ เป็นกล่องอย่างนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า Hard Disk Drive นะครับ เอช ดี ดี นะครับ แต่สมัยใหม่เนี่ยมันจะเป็น เอส เอส ดี นะครับ Solid State นะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ผมว่าแบบนี้แทบทุกคนก็ยังคงมีอยู่ในคอมพิวเตอร์ตัวเองนะฮะ และแบบนี้มันทำงานยังไงนะครับ Hard Disk เนี่ยองค์ประกอบสำคัญก็คือมันมีดิสครับ มันมีแผ่นดิสนะฮะหลายๆแผ่นซ้อนๆกันอยู่นะครับ แล้วแต่ละแผ่นเนี่ยมันก็จะหมุนผ่านหัวอ่านแล้วก็หัวเขียนนะครับ คล้ายๆกับเครื่องเล่นแผ่นเสียงหน้าตาประมาณอย่างนั้นนะครับ ซึ่งดิสแต่ละอันเนี่ยมันจะถูกทำมาพิเศษนะฮะเพื่อให้ตอบสนองต่อแม่เหล็กครับ แล้วเวลาหัวเขียนมันเขียนลงไปเนี่ยมันจะเขียนได้แค่สองอย่างครับ คือเขียนสั่งให้ไอ้พื้นที่ตรงแม่เหล็กตรงนั้นเนี่ยหันไปทางซ้าย ไม่ก็หันไปทางขวาครับได้สองทางนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาแผ่นดิสมันหมุนผ่านหัวเขียนไปเนี่ยหัวเขียนมันจะเขียนซ้าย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 ขวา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 ซ้าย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 ขวาขวาแล้วแต่มันจะเขียนอะไรถูกไหมฮะ แล้วเวลาอ่านก็แบบเดียวกันครับแผ่นดิสหมุนผ่านหัวอ่านไปเนี่ยหัวอ่านมันก็จะอ่านออกมาว่าได้ซ้ายซ้ายขวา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 ซ้าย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 ขวาขวาครับจบแค่นั้นเลยฮะการจดจำและการอ่านของ Hard Disk บางคนก็จะบอกไอ้บ้าเอ้ยมันจำแค่ซ้ายซ้ายขวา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 ซ้ายซ้ายแล้วมันจะออกมาเป็นรูปเป็นโปรแกรมเป็นอะไรอย่างนี้ได้ยังไงนะฮะคือต้องบอกก่อนว่าไอ้พวกโปรแกรมที่เราใช้อะไรอยู่ทุกวันนี้นะฮะสุดท้ายแล้วถ้าเราซูมลงไปเรื่องจริงๆหลายๆคนจะรู้ว่าพอซูมลงไปปุ๊บโปรแกรมเราก็จะเจอโค้ดที่เขียนโปรแกรมนะครับซึ่งโค้ดพวกนี้ก็จะประกอบไปด้วยตัวหนังสือที่เราเขียนเขียนลงไปถูกไหมครับตัวหนังสือแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีรหัสที่คอมพิวเตอร์มันอ่านได้ครับเป็นรหัส ASCII เป็นเลขฐานสองนะครับคนที่ไม่รู้เลขฐานสองก็คือมีแค่ศูนย์กับหนึ่งครับหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 ศูนย์ ศูนย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวหนังสือแต่ละตัวเนี่ยคอมพิวเตอร์มันก็จะอ่านออกมาเป็นเลขฐานสองครับเช่น A อาจจะเป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 สมมุตินะครับ M อาจจะเป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 อะไรอย่างเงี้ยนะครับทำไมเหมือนกันวะซึ่งถ้าย้อนกลับไปตะกี้ใน Hard Disk เวลาที่หัวเขียนมันเขียนลงไปมันเขียนซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาใช่ไหมครับซ้ายก็คือศูนย์ขวาก็คือหนึ่งสมมุตินะครับเพราะนั้นนั่นแหละฮะสิ่งที่มันอ่านออกมาซ้ายซ้ายขวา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 ซ้าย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 ขวาขวาคอมพิวเตอร์มันก็จะแปลงมาเป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 และไอ้นั่นแหละฮะคอมพิวเตอร์มันก็จะแปลงออกมาเป็นตัวหนังสือเป็นโค้ดเป็นโปรแกรมเป็นภาพเป็นวิดีโอแบบที่เราเห็นนั่นเองนะครับพอจะเข้าใจไหมฮะ